แกงจืดหมูสับวุ้นเส้นใส่ดอกกะหล่ำขาวค่ะทุกคน น่าทานมากค่ะ มาทำแกงจืดกันค่ะทุกคน แกงจืดนี่ค่ะ มีหมูสับวุ้นเส้น มีเห็ดแครอท อันนี้รสดีค่ะ ใส่ซอสปรุงรสค่ะ ใส่เห็ดกับแครอทลงไปค่ะ อันนี้จะใช้เวลาต้มนานนิดนึงค่ะทุกคน ใส่หมูกับวุ้นเส้นลงไปค่ะ อันนี้คือเราปรุงรสไว้แล้วนะทุกคน ใส่ดอกกะหล่ำขาวลงไป มีดอกกะหล่ำขาวแล้วก็มีก้านอ่อนนิดนึงค่ะทุกคน เมนูง่ายๆค่ะ อันนี้เดือดแล้วค่ะทุกคน ผักนิ่มแล้วเราจะใส่เต้าหู้ไข่ลงไปค่ะ อันนี้หั่นไว้ค่ะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ากินมากค่ะทุกคน สดร้อนๆ